สวัสดีค่ะมือใหม่ทุกท่านมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับป้าเต้เพื่อพาอ่านดวงตัวอย่างเหมือนเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะป้าเต้จะขอแนะนำหนังสือโหราศาสตร์ไทย ภาคการอ่านดวงเดิมของ ท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมผู้ทำอาชีพโหรมามากกว่า 43 ปี ท่านเป็นโหรประจำสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์มติชนนะคะ ซึ่งอยู่ในเครือมติชนทั้งหมดเลยนะคะ ให้ทุกท่านไปหา ซื้อหามาอ่านกันได้ โดยติดต่อท่านได้ที่ Facebook ส่วนตัวของท่านอาจารย์นะคะ ให้เสิร์ชหาคำว่าอาจารย์เขียนเต็มๆนะคะ อาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมนะคะ ท่านจะทำหนังสือ มาจำหน่ายโดยอ่านและเข้าใจง่ายนะคะ ซึ่งป้าเต้ไปเรียนกับท่านมารับประกันถึงความเข้าใจง่ายตามที่ท่านได้เขียนต้องการให้พวกเราได้ศึกษาหาความรู้ และเป็นการที่อ่านแล้วทำให้เราตีความดวงเดิมแตกนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอ่านดาวจรได้ ทุกท่านสามารถไปติดตามหาซื้อได้นะคะ ต่อมานะคะ วันนี้ป้าเต้จะพามาอ่านในหัวข้อ เป็นผู้ชายแต่มีหัวใจเป็นหญิงแท้ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ดาวเด่นๆเลยที่จะทำให้ดวงชะตา มีสิทธิ์ว่าจะ เป็นเพศตรงข้ามกับที่ตัวเองเกิดมาลักษณะที่สำคัญก็คือดาวเกตนี่เองนะคะ ใครที่มีดาวเกตถึงลัค เช่นกุมลัคนา หรือเล็งลัคนานะคะ โอกาสที่จะ เป็นในเพศตรงข้ามที่ตัวเองเกิดมามีสูงมาก อย่างเช่นดวงนี้นะคะ เจ้าเรือนลัคนาอยู่ที่ราศีตุล มีดาวพุธและดาวศุกร์กุมลัคนา พุธกับศุกร์นี่คือเป็นดาวที่อ่อนโยนไม่ใช่ดาวบาปเคราะห์นะคะ เป็นดาวออกไปในทางสุภเคราะห์ดังนั้น กริยามารยาทของเจ้าชะตาจึงออกไปในทางนุ่มนวลนะคะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรในนวางทำให้เป็นคนที่ รักในตัวเอง รักในการแต่งตัว เป็นคนที่โรแมนติก พูดจาอ่อนหวานนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดในทางที่ พูดคำสบถคำนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น ยกเว้นแต่จะมีบ้างในกลุ่ม เพื่อนด้วยกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้การที่ทำให้เจ้าชะตาสามารถพลิกกลับไปอยู่ในร่างของหญิงหรือหญิงในร่างชายหรือชายในร่างหญิง ที่สำคัญก็คือมีดาวเกตถึงลัคนานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกตกุมลัก แต่ บางคนก็จะมีดาวเกตอยู่เรือนปัตตานีหรือเรียกว่า เล็งลัคนาทำให้มีผลต่อเจ้าชะตานะคะ ดาวเกตนี่หมายถึงความคิดความอ่านที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครหรือเขาเรียกว่าพิสดารนั่นเองนะคะ เวลาที่พวกช่างแต่งผมถ้ามีดาวเกตถึงลัคนาอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะออกไปในทางที่ แปลกๆแหวกแนวเช่นคนที่ออกแบบแฟชั่นเห็นไหมคะเดินได้บนแคทวอล์กแต่เอามาใช้งานจริงส่วนใหญ่ก็เขาก็ไม่ค่อยใช้อะนะคะส่วนใหญ่ก็คือมีแต่ในแคทวอล์กหรือในแคตตาล็อกนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูแต่ละเดือนนะแต่ละเรือนชะตาภพชะตานะคะว่ามีคุณภาพอย่างไรบ้างเรามาดูพื้นดวงกันนะคะ เจ้าเรือนกระดุมพระนะคะต่อมาเรือนกระดุมพระนะคะมีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนดาวอังคารไปอยู่ที่สุภะ หมายถึงเป็นคนที่ มีความตั้งใจมีความคิดที่จะสร้าง ฐานะการเงินด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจที่อยากจะให้ตัวเองประสบผลสำเร็จเป็นคนมุ่งมั่นมากนะคะดาวอังคารหมายถึงความขยัน ดังนั้นจึงมีความขยัน มีความ กล้าอยู่ในตัวเองเห็นไหมคะความกล้านี่สามารถจะทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะถ้าดวงนี้นะคะดาวอังคารตกอริตกวินาศตกมรณะความกล้าก็อาจจะไม่มีดังนั้นในดวงนี้จึงกล้าที่จะ แปลงมาเป็นเพศหญิง ตอนนี้ท่านผู้นี้นะคะแปลงกายทั้งตัวมาเป็นเพศหญิงเรียบร้อยแล้วนะคะมาเป็นทั้งตัวและหัวใจนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของเพื่อนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีดาวพฤหัสดาวเสาร์มาอยู่ที่เรือนของการติดต่อมิตรสหายให้หมายถึงเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะมีมิตรสหายเยอะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งจุลจักรดาวเสาร์ได้ตำแหน่งประนะคะประนี้มาจากพันธุ ก็หมายถึงว่า ญาติพี่น้องนั้นมักจะ ตามใจเจ้าชะตานะคะในเรื่องของการคบเพื่อนหรืออีกในหนึ่งก็คือตามใจแต่ก็ไม่เต็มใจเพราะว่ามันเป็นประนะคะ ประมาอยู่ที่การติดต่อมิตรสหายของเจ้าชะตาดังนั้นญาติพี่น้องจึงไม่ค่อยเห็นด้วยนักกับวิถีชีวิตของเจ้าชะตาที่ดำเนินการอยู่ปัจจุบันนะคะเจ้าเรือนสหัสชะคือดาวพฤหัส ดังนั้นจึงมีคุณภาพอยู่ในระดับสูงแสดงว่าเจ้าชะตาจะได้คบเพื่อนที่มีวาสนาอยู่ในระดับเดียวกันอยู่ในเกณฑ์สูงแบบเดียวกันดาวพฤหัสไปออกในทางสุภาพเรียบร้อยใช่ไหมคะดังนั้นจึงมีเพื่อนส่วนใหญ่ที่เป็นคนมีการศึกษาดี สุภาพเรียบร้อยแล้วก็ เรียกได้ว่าอยู่ในแนวคิดที่คล้ายๆกัน แต่ทีนี้ด้วยว่ามีดาวเสาร์ที่เป็นประอยู่ที่นี่ จึงหมายถึงเพื่อนบางคนนะคะ ก็จะมาทำให้เจ้าชะตาได้รับความเดือดร้อนได้ คุณภาพของดาวเสาร์นะคะ ก็ถือว่าไม่สูงนักดังนั้นเพื่อนส่วนใหญ่ที่ด้อยกว่าเจ้าชะตานะคะ จึงมีโอกาสที่จะทำให้เจ้าชะตา ให้การช่วยเหลือมากกว่าที่เขาจะมาช่วยเหลือเจ้าชะตา ถ้าใครก็ตามที่ออกไปในทางดาวพฤหัสคือสุภาพเรียบร้อยแล้วก็สังคมดี จะไม่ค่อยมารบกวนเจ้าชะตานัก แต่ถ้าวาสนาน้อยกว่าต่ำกว่านะคะ เช่นการศึกษาต่ำกว่า แวดวงสังคมต่ำกว่าส่วนใหญ่เจ้าชะตาจะเป็นผู้ให้การช่วยเหลือ อันนี้คือมิตรสหายนะคะ วงสังคม ที่เข้าไปติดต่อ หรือการติดต่อธุรกิจการงานใด ถ้าอยู่ในวงสังคมที่สูงๆนะคะ ก็จะทำให้ได้รับผลตอบแทนดีนะคะ ก็หมายความว่าจะเป็นส่วนสนับสนุนที่จะทำให้ มีช่องทางทำมาหากินมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเพื่อนฝูงส่วนใหญ่ของเจ้าชะตาที่ดีๆนะคะ ก็จะช่วยติดต่อ แนวทางติดต่อธุรกิจการงานให้หรือเปิดโอกาสให้มีช่องทางการทำงานเพิ่มนั่นเองนะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาจึงจะมีงานชิ้นใหญ่ๆอยู่เสมอๆ แต่ทีนี้มาดูนะคะ มาดูดาวบริวารเพื่อนเก่า อันนี้คือมิตรสหายนะคะ ที่ในวงสังคมที่คบกันประเดี๋ยวประดาวนะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนเก่าบริวารเก่า เพื่อนฝูงเก่าๆสมัยเรียน จะมีลักษณะเป็นคนผิวขาวนะคะ รูปร่างบอบบางนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนที่ดีสามารถอาศัยพึ่งพากันได้ ยิ่งไปตกในลาภะแบบนี้แสดงว่าจะมีผลประโยชน์ร่วมกันก็แปลว่าเจ้าชะตาสามารถที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากเพื่อนได้ หรือดาวจันทร์ยังหมายถึงคุณแม่นะคะ ก็แปลว่าลาภผลหรือมรดก ของเจ้าชะตานั้นมักจะได้มาจากฝั่งคุณแม่หรือจากคุณแม่หรือญาติของคุณแม่นั่นเองนะคะ แล้วมีดาวมฤตยูอยู่ตรงลาภะแสดงว่ามีความหงุดหงิดในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของลาภผลในเรื่องของมรดกที่รอคอยอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้รับในช่วง เร็วนักนะคะ อาจจะได้รับช้าหงุดหงิดให้อยู่นะคะ ทีนี้มาดูที่พันธุมีดาวเสาร์เป็น เจ้าเรือนดาวเสาร์ไปอยู่ที่สหัชชะก็แปลว่า ไม่ค่อยได้ติดต่อกันกับญาติพี่น้องหรือติดต่อกันน้อยเพราะคำว่าประนั่นเองประแปลว่าไม่สมบูรณ์นะคะ ดังนั้นเจ้าชะตากับญาติพี่น้องจึงไม่ค่อยใกล้ชิดกันนัก มักจะห่างๆกันส่วนใหญ่จะมาผูกพันกับมิตรสหายมากกว่า มาดูเรื่องเครดิต ชื่อเสียง การเรียน ช่วงในวัยเรียนถือว่าเป็นช่วงที่ตั้งใจเพราะว่าอยู่ที่ลาภะ ช่วงที่วัยรุ่นนะคะ ก็แปลว่าจะมีความซุกซนหรือทำอะไรที่แผลงๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าดาวราหูคือความซน ความเกเรนะคะ ก็แสดงว่ามีความแผลงอยู่ในตัวเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรื่องเครดิตนะคะ เครดิตก็คือดาวราหู ดังนั้นเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้ใช้เงินในการลงทุน ชอบเอาเงินไปลงทุนเล่นหวยเล่นเบอร์เล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือลงทุนในด้านอื่นๆเป็นการหมุนเงินนั่นเองนะคะ ดาวราหูตัวนี้ ในดวงก็คือได้ตำแหน่งกลางๆมาจากปุตตะแน่นอนเลยเจ้าชะตาชอบเอาเงินไปหมุน หรือถ้าปีไหนที่ ดาวราหูเป็นกาลกินีนะคะ แสดงให้เห็นถึงปีนั้นอาจจะ ประสบภาวะขาดทุนในการลงทุนหรือมีคนมาหลอกลวงนั่นเอง ปกติเจ้าชะตาจะไม่โดนใครหลอกง่ายๆนะคะ เพราะว่าดาวราหูเป็นตัวเด่นในดวงชะตาแบบนี้ และดาวราหูกับดาวจันทร์ยังเป็นคู่สมพลดังนั้นโอกาสที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่จึงมีสูงนะคะ แต่ถามว่าสูงขนาดไหนก็ให้ไปเลยนะคะหลัก10นะคะ 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้านนะคะ โอกาสจะถึง100 ล้านมีไหม บอกได้เลยว่ามีน้อยเพราะว่ามีดาวมฤตยูมาอยู่นะคะ ทีนี้มาดูที่ อลิ อลิก็คือดาวพฤหัส แสดงให้เห็นถึงบางช่วงของชีวิต เจ้าชะตาดวงนี้มีโอกาสที่จะได้ทะเลาะกับเพื่อน มีความขัดแย้ง เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสแปลว่าขัดแย้ง จะบางปีที่มีโอกาสจะได้ขัดแย้งกับเพื่อนด้วยความคิดเห็น ไม่ตรงกัน ดาวเสาร์ก็คือความโบราณนะคะ ดาวพฤหัสคือคำแนะนำคำสอน ถ้ามันคร่ำครึเกินไปเจ้าชะตาก็จะไม่เชื่อ หรือถ้าพูดตรงเกินไป ก็พูดง่ายๆเลยมีโอกาสขัดแย้งกับเพื่อนก็เพราะว่าคำแนะนำนี่แหละค่ะที่เจ้าชะตาอาจจะไม่ยอมรับ จึงทำให้มีผลทะเลาะกัน ซึ่งการทะเลาะกันในปีไหนก็จะปีในช่วงที่ดาวพฤหัสตกในเรือนที่เสีย เช่นตกเรือนอริตกมรณะและตกวินาศนั่นเองนะคะ ถ้าสุขภาพก็หมายถึงส่วนที่เจ้าชะตาจะมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ มีผลทำให้ไม่ค่อยสบายอาจจะเป็นโรควิตกกังวลง่าย เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ก็คือความคิดเห็นที่ขัดแย้ง จะตัดสินใจก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาด เพราะว่าดาวเสาร์มันเป็นประนะคะทำให้การตัดสินใจไม่เด็ดขาด มันยังยืดเยื้อยังคาราคาซังพฤหัสเสาร์นี่แปลว่ายืดเยื้อนะคะ แปลว่าคาราคาซัง ดังนั้น การที่เจ้าชะตาบางช่วงมีเพื่อนเป็นอริเป็นศัตรู แต่ก็กลับมาดีกัน เพราะว่ายืดเยื้อคาราคาซังนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูที่ปัตตานีมีดาวเกตอยู่ ดาวเกตมาอยู่ที่คู่ จึงมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะเบื่อคู่หรือคู่เบื่อเจ้าชะตา เพราะว่าดาวเกตอยู่เรือนคู่นี้หมายถึงว่าเมื่ออายุมากขึ้นทำให้ทัศนคติอาจจะไม่ค่อยตรงกันทำให้เบื่อกันได้ง่ายนะคะ หรือคำว่าเกตนี่หมายถึง แปลกแหวกแนวนะคะ ชอบในสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น ดังนั้นดาวเกตจึงเป็นดาวที่หมายถึงความโบราณรักเก่าอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือความทันสมัยอย่างนี้ก็ได้ อาจจะหมายถึงฝรั่งมังค่า หมายถึงต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ เจ้าเรือนก็คือดาวอังคารมาอยู่ที่สุภะแสดงให้เห็นถึงเมื่อมีคู่จะรักคู่ประหนึ่งว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ มีความผูกพัน มีความสุข เก็บไว้บนหิ้งบูชาเลยนะคะ อย่างนี้ถ้าใครมีปัตตานีไปอยู่ที่สุภะก็คือ เอาความหวังความสุขของตัวเองทั้งหมดไปไว้ตรงที่คู่นี้เองนะคะ แล้วก็พอมีคู่แล้วจะทำให้เจ้าชะตานั้นรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข ดังนั้นจึงควรมีคู่ที่เป็นคู่คิดคู่ ปรึกษากันนะคะ แต่ก็ระวังว่าปรึกษากันไปกันมาก็ขัดแย้งกันอีก เพราะว่าดาวขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ดังนั้น ในเรื่องของคู่เมื่อมันเป็นดาวอังคารจึงหมายถึงความหงุดหงิดได้ด้วยนะคะ จึงควรระมัดระวังในเรื่องของความเบื่อกันง่าย ความหงุดหงิดให้กันง่าย โอกาสที่เขาจะเบื่อเรา เราจะเบื่อเขามันจึงมีสูง ต่อมามาดูที่มรณะ มรณะก็คือ ไกลหรือความตายหรือความเจ็บป่วยดาวศุกร์นั่นเองนะคะ มาอยู่ที่ตนุรักษ์จึงควรจะดูแลสุขภาพหรือเจ้าชะตามักจะ สูญเสียทรัพย์ในเรื่องที่ตัวเองไว้ใจนั่นเองทรัพย์อะไรก็ได้นะคะ ทรัพย์สินเงินทองเพราะว่าดาวศุกร์หมายถึงกิเลสหมายถึงสมบัติใช่ไหมคะ โอกาสที่จะสูญเสียก็คือสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่ามันมาอยู่ที่ตนุรักษ์นะคะ เช่นเมื่อมีความรักก็อาจจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เจ้าชะตาเป็นคนรักตัวเองแต่ก็อาจจะรักในคู่มากด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูที่สุภะก็คือดาวพุธ ความสุขมาอยู่ที่ตัวตนนะคะ หรือมาอยู่ที่ การมีคู่ ดังนั้นเจ้าชะตาจะอยู่ได้ด้วยตัวตน จึงต้องมีความเข้มแข็งนะคะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เพราะว่าดาวอังคารไปอยู่ที่สุภาดังนั้น เราจึงต้องพึ่งพาตัวเองด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผิดหวังในรักนะคะ เพราะว่ารักของเราไม่แน่นอน มันเป็นดาวเกตเป็นดาวความไม่แน่นอน ดังนั้นเราจึงควรหันมารักตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราไปตั้งความหวังให้เขาสูงใช่ไหมคะ เมื่อเราผิดหวัง เราอาจจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น สุภาพแปลว่าทางธรรมะ ถ้าเรา รักตัวเองเราก็อาจจะเอาธรรมะมาสอนตัวเองนั่นเองเพื่อในช่วงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผิดหวังในรัก เราก็หันกลับมาดูแลตัวเอง เมื่อเรามีคนรักเราก็ไปดูแลคนรักนั่นเองนะคะ มาต่อมามาดูกัมมะ กัมมะคือดาวจันทร์ เมื่อดาวจันทร์มาอยู่ที่ลาภะก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้จะได้ลาภผลที่เป็นเงินทองได้มาง่าย หรือเรียกว่างานการที่ทำนั้นหามาได้ง่ายๆ หรือจะมีลาภผลมากกว่าเงินเดือนนะคะ แปลว่ามีผลประโยชน์ในเรื่องของงานอยู่บ่อยครั้ง เรียกได้ว่าเป็นงานด้านการบริการ เพราะว่าดาวจันทร์นี่คือการบริการ สามารถที่จะปรับแต่งให้เข้ากับบุคคลอื่นง่ายๆนั่นเองนะคะ ลาภะนี่ทำนายไปแล้วนะคะ ก็คือโชคลาภผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ต่อมาวินาศนะคะ มีดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นี่เป็นตัวแทนของคุณพ่อไปอยู่นะคะ ก็หมายถึงเมื่อมีโชคมีลาภได้ลาภผลต่างๆมาแล้ว มักจะสูญเสียไปได้ง่าย สูญเสียไปเพราะการกระทำของตัวเอง เพราะว่าวินาศมาอยู่ที่ตนุรักษ์ ลาภะอยู่วินาศ วินาศมาอยู่ตัวตน ดังนั้นเจ้าชะตาจึงควรระมัดระวังรายจ่ายหรือลาภผลที่ได้มามันอาจจะหมดไปได้ง่ายๆนะคะ เพราะการกระทำของตัวเอง ดาวอาทิตย์หมายถึงคุณพ่อกับคุณพ่อจึงห่างไกลกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ หรือทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ดาวอาทิตย์ตกที่วินาศแบบนี้นะคะ หมายถึงความหยิ่งทะนงที่เราเคยมีบางทีอาจจะเสียไปหรืออาจจะรักษาได้ไม่นาน ดวงแบบนี้ท่านว่าต้องอยู่ให้ห่างจากคนอื่นหน่อยอย่าให้เขาเรียกว่าคนจะไม่เกรงใจเรานะคะ ดังนั้นกับเพื่อนฝูงเราก็ต้องไว้ยศไว้ท่าบ้างนะคะ เขาจะได้เกรงใจเรามากนั่นเอง ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะได้เสียเปรียบเขาไปในบางส่วนนะคะ ทีนี้เรามาดูดาวจรกันนะคะ ดาวจรปีนี้นะคะ เจ้าชะตาอายุย่าง 63 ปี เต็ม 62 อายุย่าง 63 63 ปีทำให้ดาวพฤหัสเป็นบริวาร บริวารหมายถึงเพื่อน หมายถึงลูกน้อง ไปตกที่อริก็แปลว่าเป็นปีที่จะมีโอกาสสูงที่จะได้ทะเลาะกับมิตรสหาย กับเพื่อนเก่า บริวารเก่ากับลูกน้องเก่า อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวหน่อยนะคะ เพราะว่าการทะเลาะกัน ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันก็แปลว่าเป็นศัตรูกัน ถ้าไม่ได้เป็นศัตรูกันก็คือความขัดแย้งทางความคิด เมื่อไหร่จะดีขึ้นก็เมื่อดาวพฤหัสย้ายไปสู่เรือนที่ดีนี่เองนะคะ หลังจากวันที่ 19 เมษายน 2566 ไปแล้วนะคะ ดาวพฤหัสจะมาอยู่ที่เรือนปัตตนิ แปลว่าเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะดวงฟื้นขึ้นดวงดีขึ้น มีโอกาสสูงที่จะได้พบคนรักนะคะ จริงๆการพบคนรักก็มีมาตั้งแต่ครั้งที่ดาวพฤหัสมาอยู่เรือนปุตตะแล้วล่ะนะคะ อยู่ในช่วงตุลาพฤศจิกามกรากุมภามีนาเมษา พอเมษาปุ๊บมันย้ายมาอยู่ตรงนี้ถึงได้เป็นอริกันนะคะ ในช่วงนี้ปุตตะก็คือรักรัก รักแบบเด็กๆนะคะ รักแบบไม่ยั่งยืนเขาเรียกปุตตะเป็น in love falling in love นะคะช่วงนี้ แต่ถ้ามาอยู่ช่วงนี้โอกาสสูงที่จะเรียกว่าได้เจอเนื้อคู่ เนื้อคู่อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา เพราะว่าเรานำดาวเกตมาทำนาย ต่างชาติต่างภาษา และมีดาวราหูมารออยู่ที่นี่แล้ว ดาวราหูเป็นอายุในปีนี้นะคะ แต่ปีหน้านะคะ ดาวราหูจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปทำนายกันนะคะ ในช่วงนี้ดาวราหูมาอยู่ที่ปัตตานีก็แปลได้ว่า ดาวราหูของเจ้าชะตานั้นหมายถึงเพศตรงข้าม เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวราหูมาอยู่ปัตตานีแปลว่าความรุ่มหลง จะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต หรือจะมีเพศตรงข้าม มีคนรักเข้ามาทำให้เราลุ่มหลง ลุ่มหลงเป็นอย่างมาก ลุ่มหลงแปลว่าอะไร แปลว่าทุ่มเททั้งกายและใจให้เขานั่นเองนะคะ ถ้ามาจากลาภะก็คือส่วนหนึ่งอาจจะต้องทุ่มเทให้เขาไปด้วย แต่ ก็ไม่แน่นะคะ ขึ้นอยู่กับความคิดของเจ้าชะตาว่าจะทุ่มเทให้กับเขาไปขนาดไหนนะคะ เมื่อไหร่ที่ดวงดีขึ้นนะคะ โอกาสสูงที่จะได้พบคนที่รัก มีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจเรื่องรักนะคะ เป็นปีที่มีความสุขนั่นเอง และในปีกลางปี 66 ขอโทษค่ะ 67 ถึง 68 ดวงจะตกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นอายุของเจ้าชะตาก็คือ จะอยู่ที่อายุย่าง 64 ปีนะคะ ก็คือ 62 63 64 จะมาอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงที่อายุย่าง 64 ปี พศ อันนี้ 67 ใช่ไหมคะ 65 66 66 67 67 68 ประมาณ 67 68 นะคะ กลางเดือนกลางปี 67 ถึงกลางปี 68 ถ้าช่วง 67 นะคะ 67 นี่ก็คือเอา03 ไปลบออกมันก็จะได้อยู่ที่ 4 ใช่ไหมคะอายุ 64 ปีนะคะ ก็คือจะมาอยู่ในช่วงนี้แปลว่าดาวอาทิตย์เป็นกาลกินี ในช่วงนี้จะดวงตกในเรื่องไหนดาวอาทิตย์เป็นกาลีเดิม ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจึงระมัดระวังนะคะ ว่าญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วย หรือมีโอกาสสูงที่จะได้รับมรดกมา แต่ก็ระมัดระวังว่าจะรักษาไว้ไม่ได้ เพราะว่าลาภะตกวินาศตกมรณะนะคะ ขอโทษค่ะนะคะ จนกว่าจะเลยวันเกิดแล้วถึงจะอายุ 65 นะคะ พออายุ 65 ปีดาวจันทร์เป็นกาลกินีก็ระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณแม่ หรือลาภผลที่ได้มาอาจจะหมดไปง่ายๆนั่นเองนะคะ แต่พออายุย่างมาอยู่ตรงช่องนี้นะคะ ก็คือปีพ.ศ. 2000 กลางปี 68 ถึงกลางปี 69 ถือว่าจะมีโชคชะตาชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือถือว่าช่วงดวงขึ้นนั่นเอง 68 69 69 70 70 71 กลางปี 71 ขึ้นไปถือว่าดวงตกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือดูไว้ในระยะยาวเลย ทีนี้เรามาดูระยะสั้นกันนะคะ ระยะสั้นนี้เรามาดูดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารช่วงเดือน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาจะอยู่ตรงนี้แปลว่าจะเจ็บป่วยจะสุขภาพไม่ค่อยดี แต่ ตอนนี้ดาวอังคารมาอยู่ที่เรือนนี้ ก็แปลว่าสุขภาพดีขึ้นแล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวอังคารมาอยู่ตรง มรณะก็ให้ระมัดระวัง ดาวอังคารเป็นปัตตนิไปตกมรณะนะคะกระดุมพระ ไปตกมรณะก็แสดงว่าเป็นช่วงที่จะใช้เงินเยอะ ในช่วงไหนก็คือวันที่ 16 เดือน 11 2565 นะคะ อยู่ตรงนี้ถึงเดือนมีนาคมนะคะ กว่าจะถึงเดือนมีนาคมถึงจะย้ายออกแสดงให้เห็นถึงว่าเป็นช่วงที่สุขภาพไม่ดี ดังนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล เพราะว่าสุภะใช่ไหมคะ คนที่ดาวที่เคยอยู่สุภะมาตกมรณะ จึงหมายถึงมีโอกาสเดินทางไกล ถ้าหมายถึงรถยนต์ก็จะได้ซ่อมนะคะ ทีนี้ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณเจ้าของดวงตัวอย่างดวงนี้ที่กรุณา ให้นำวันเดือนปีเกิด เพื่อมา นำมาเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ติดตามในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณเจ้าของดวงเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ให้ป้าเต้ในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเต้ เพื่อสร้างกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ